เมื่อนักชกชาวอังกฤษผู้ได้แชมป์โลกมวยไทยคนนี้ครับดอสันเบอร์กันดี้นะครับอยากจะมาจัดมาถล่มนักมวยไทยของแท้ครับ ซึ่งเขาได้เจอกับทางด้านของนี่ครับพรหมลิขิตบุญยโรจน์นะครับ พรหมลิขิตบุญยโรจน์ครับนักชกจากอำเภอภาชีจังหวัดนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ต้องขอบอกกันนะครับว่าไฟนี้นะครับ ไม่สามารถหาข้อมูลได้เลยว่า ชกกันเมื่อวันที่เท่าไหร่ปีไหนนะครับผมพยายามหาแล้วครับวิดีโอไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ แต่ว่าทราบว่านี่ชกที่ อังกฤษนะครับ เพราะว่า ทางผู้บรรยายบอกว่ายิงสดมาจากทางด้านของอังกฤษครับสนามเป็นสนามที่ใช้สปอนเซอร์ของไทยเพราะว่าตอนนั้นครับ ในอดีตครับเวทีเวลาเราจะจัดมวยไทยที่ต่างประเทศเนี่ยจะต้องเป็นเวทีที่มีผู้สนับสนุนคนไทยเนี่ยสปอนเซอร์คนไทยเนี่ยครับไปจัดที่ต่างประเทศครับเราก็เลยได้เป็นแบบนี้ครับนี่คือเมื่อก่อนครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับมาดูดีกว่าครับจะเป็นยังไงครับนี่ครับดอสันนะครับดอสันเบอร์กันดี้นักชก จากอังกฤษครับผู้ได้แชมป์มวยไทยที่อังกฤษนะครับ เอาละครับมาเจอทางด้านของนี่ครับ พรหมลิขิตบุญยโรจน์ครับ ฉายาเทพบุตรมวยทีวีเทพบุตร7-4ครับ นักชกจากอำเภอภาชีจังหวัดนครศรีอยุธยาครับ เรียกว่าเป็นนักชกที่มีเชิงชกที่บูดุดันอยู่แล้วนะครับ เวลาขึ้นชกแต่ละครั้งนี่ ไม่เคยผิดหวังครับคนดูไม่เคยผิดหวังครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็น่าจะเป็นนักชก ช่องนักชกของรายการมวยไทย7สีคนแรกที่ได้เสื้อสามารถด้วยนะครับ จังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับแข้งขวาครับพรหมลิขิตครับ พรหมลิขิตเคยปะทะมาแล้วครับทั้งธงเพชร นนทชัยครับเคยเจอกับคมแท้ชอสวนอนันต์ครับเคยเจอกับเพชรลูกบ้านสวนครับเคยเจอกับฟ้าแดงสบริกร เคยเจอกับโพไทยชอไวยกุลครับเจอกับเชียงรายน้อยกรณรงค์ศักดิ์ครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับแข้งขวาครับแข้งซ้ายครับ เก็บกันเข้ามาครับ ทางนั้นของ ดอสันก็แหมเรียกว่าไม่หวั่นไม่กลัวครับแข้งขวาจอขาครับ แข้งซ้ายครับ ทางด้านของ พรหมลิขิตนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักชกชาวไทยที่ เจาะขาครับเจาะข้าครับเจาะข้าได้ตัดข้าได้ถูกยกครับเจาะขาได้ทุกยกเลยครับเตะขาน่าจะมากที่สุดแล้วครับในนักมวยไทยในยุคนั้นครับเอาละครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ หนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe ก็ใส่ปลาทูครับใส่หอมแดงต้มยำครับอร่อยแรงอย่างแน่นอนครับในช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับผู้ชมครับมาแลกกันพี่น้องมาจังหวะนี้แข้งซ้ายครับทางด้านของพรหมลิขิตเทพซ้ายครับ พรหมลิขิตนี่ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านเสียชีวิตโดย เป็นโรคร้ายนะครับผม อ่ะมาดูดีกว่าครับนี่คือผลงานสมัยก่อนของท่านนะครับจังหวะนี้ครับ แข้งซ้ายครับนี่ครับเห็นไหมฮะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวครับพูดผิดครับขออภัยครับก็คือชาวต่างชาตินะครับ ชาวอังกฤษครับผู้ชมครับอย่าลืมครับว่าตอนนั้นเนี่ย มวยไทยเราไปจัดที่นั่นนะครับ แข้งขวาครับจังหวะนี้ขวาจอขาครับพรหมลิขิตครับมัดซ้ายมาดอสันมัดขวาดอสันซ้ายครับพรหมลิขิตเตะจังหวะนี้อัปเปอร์คัตซ้ายขวาครับทางด้านของดอสัน แหมดอสันแต่ของจริงอาจจะไม่สั้นครับคุณผู้ชมครับ <laughs> หยอกครับแข้งซ้ายก็ชัดเข้าไปจังหวะนี้ เดินเข้าห้าครับพรหมลิขิตมัดซ้ายครับมัดซ้ายครับพรหมลิขิต ขวาจอกขาครับเนี่ยชัดค่าให้ผ่านพังครับแหม ลูกเตะโคนยางครับหมัดมาก็เจอโคนยางครับแหมหมดยกที่หนึ่งครับ ดอสันนี่เรียกว่าถนัดในเรื่องของหมัดนะครับ มาดูภาพช้าผมจังหวะนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านของ ดอสันเบอร์กันดี้ผู้นี้เรียกว่า เคยเอาชนะน็อกครับเคยเอาชนะน็อกนักมวยไทยที่ชื่อว่าท่านทวีวุฒิโอสถสภาครับ นี่ครับแข้งขวาครับ โอ้เรียกว่าเป็นที่ฮือฮาเลยครับตอนที่มาเปิดตัวที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็นี่ครับทางด้านของพรหมลิขิตก็บินตรงไปเลยครับไปชกถึงที่อังกฤษครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดโอ้ มี ring girl ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็มันเป็นเวทีต่างประเทศครับแล้วดูครับนี่คือแฟชั่นเว้าสูงในสมัยนั้นเลยครับ โอ้โห เรียกว่าสดชื่นและมีพลังครับถือป้ายแอนตาซินมาเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ เอาละครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจครับนี่เป็นที่ต่างประเทศนะครับก็เลยมีสามารถ ring girl ใส่ two-piece แบบนี้เดินขึ้นบนเวทีได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับจังหวะนี้เนี่ยงามงามนะฝรั่งฝรั่งใส่ two-piece ฝรั่งใส่ two-piece จังหวะนี้ และพอได้รู้สึกสดชื่นครับนะครับได้มีแรงมีกำลังในการทำงานกันต่อไปจังหวะนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะในการทำงานกันต่อไปครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้สำเนียงใต้ครับช่องเดียวช่องนี้โค้ชเชทีวีครับ อย่าลืมกด subscribe ครับ subscribe ใส่หอมแดงต้มยำครับ ร้อยแรงอย่างแน่นอนครับในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันมาได้ครับคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้เลยยินดีทุก คอมเมนต์ครับจังหวะนี้ถีบซ้ายมาครับ ของดอสัน เดินเข้าหาพรหมลิขิตเตะจอขาครับจอขาอีกทีกับพรหมลิขิตผมจังหวะนี้ครับ เก็บเดินเข้าหาหมัดซ้ายพรหมลิขิตจอขาพรหมลิขิตครับแหม่โคนยางให้ผ่านพังครับ แหม่ ชัดให้พังซัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้พังครับผมจังหวะนี้ครับแหม่ เอาละครับประโยคใหม่ของช่องผมนะครับระวังครับดอสันครับอย่าเล้าๆครับ อย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับจอขาให้ผ่านพังครับ แหน่โคนยางให้ผ่านพังจังหวะนี้ครับตัวใหญ่ตัวสูงกว่าครับทางของดอสันครับแต่ว่าพรหมลิขิตไม่หวั่นไม่กลัวอยู่แล้วครับหมัดซ้ายครับจอขาโคนยางให้ผ่านพัง 1-2 จากพรหมทางด้านของ แม่ดอสันแข้งขวาดอสันครับขวาพรหมลิขิตครับผมจังหวะนี้ครับ มาซ้ายมาซ้ายคืนครับ ฮุกซ้ายแข้งขวาจอขาอีกแล้วครับเหลาแล้วมาซ้ายจอขาเหลาแล้วครับแม่เหลาแล้วแปลว่าอีกแล้วครับ แม่โคนยางครับให้ผ่านพังครับโคนยางให้ผ่านพังผมจังหวะนี้ครับมัด1-2มาครับดอสันโคนยางให้ผ่านพังจากพรหมลิขิตทีมาครับด้านของดอสันจังหวะนี้ครับพรหมลิขิตจอขาโคนยางให้ผ่านพังมัดขวาดอสันมัดซ้ายพรหมลิขิตกับแม่ร้อยครับร้อยครับโอ้ร้อยแรงครับร้อยแรงแกงเทโพครับแม่มัดมาแข้งคืนครับร้อยแรงในจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับ1-2ครับเจอมัดซ้ายครับเดินชิดเดินบุดเข้าไป1-2มาแข้งซ้ายซัดเข้าไปพันนี้ครับแม่กรรมการบอกเอาเลยเอาเลยจอข้าครับแม่การเริ่มตกครับแม่มือเริ่มล้นเลยครับทางของ แม่ดอสันมือตกการหล่นแล้วครับผมจังหวะนี้ทีขวามาครับ จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายจอไขผ่านพังครับดอสันว่าพลือครับดอสันว่าพลือดอสันว่าพลือครับตอนนี้พรหมลิขิตขึ้นบันเซียนครับโอ้ ถีบซ้ายครับพรหมลิขิตเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไปครับแม่นี่ครับเดินบทเดินบี้ครับเดินลุยให้ผุเดินบุกให้พังครับถีบซ้ายมาครับแข้งซ้ายไปครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับอัปคัดขวาซ้ายเจอหมัด1-2ครับทางด้านของพรหมลิขิตครับโอ้โห ถีบขวามาครับดอสันแข้งขวาไปพรหมลิขิต1-2ดอสันครับผมจังหวะนี้แก็บเดินมาถีบซ้ายครับแหมเกือบยักหงายครับเกือบยักหงายยักหงายคือล้มไปทางด้านหลังครับแข้งขวาจอขาครับขวามาขึ้นเจอหมัดซ้ายครับเอาค้ำเชือกครับค้ำเชือกเสียแล้วครับทางด้านของดอสันแข้งขวาจอขาพรหมลิขิตเดินขวาจังหวะนี้ครับบดเข้าไปครับหมัด1 2 3 4เข้าไปครับ ดอสันเข้ามาครับเจอแข้งซ้ายพรหมลิขิตครับ1-2มาครับกรรมการบอกเอาเลยเอาเลยแข้งขวาจอขาครับเดินขวาผมเดินบดเดินบีเดินให้ชนเดินให้ทึกในผันนี้นั้นมาครับ1-2ครับแข้งซ้ายชัดเข้าเปลี่ยเข้าให้ มีอาการพลือโชว์แล้วครับมีอาการพลือโชว์แล้วครับทางด้านของดอสันครับผมจังหวะนี้ครับเตะเข้าเปรี้ยครับผมจังหวะนี้ครับมาครับมัดซ้ายมาครับ ว่าพลือพรหมลิขิตเดินบดเดินบี้ทีบเข้าไปพรหมลิขิตครับจังหวะนี้ทีบซ้ายพรหมลิขิตมัดซ้ายดอสันแข้งขวาพรหมลิขิตฉัดเข้าผางฉัดเข้าผางผมจังหวะนี้ครับแข้งมาตามด้วยหมัดชัดเข้าเปรี้ยครับผมจะ นาทีขวาครับพรหมลิขิตแข้งซ้ายมาดอสันมัดขวาเข้าให้มัดมาเข้าให้แข้งซ้ายมาผันนี้โอ้ แลกอาวุธกันร้อยครับแข้งขวาขึ้นบันเซียนเราแล้วครับท่านของพรหมลิขิตเดินเข้าหาครับถีบซ้ายพรหมลิขิตดอสันก็พยายามจะเรียกว่าดิ้นรนเอาตัวรอดนะครับ จังหวะนี้เราเม็ดเวลาเสียแล้วไอยาเสียได้ครับโอ้หมดเวลาเสียแล้วครับ ดูครับ แคบเดินเข้าหาครับ มัดซ้ายครับดอกนี้ครับชัดเข้าเปรี้ยครับแหมชัดเข้าเปรี้ยเตะเข้าดังเปรี้ยครับเตะเข้าดังเปรี้ยครับทางใต้เขา เราจะชอบใช้คำว่าเปรี้ยเพี้ยผางนะฮะ แข้งขวาครับ หมัดขวาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับคุณผู้ชมครับ ในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงพริก ต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับชัดเข้าเปรี้ยครับผมจังหวะนี้ แม่ เหมือนเขาได้พักนานเหมือนกันนะมวยสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มาแร ring girl กันต่อครับคุณผู้ชมครับ ป้ายแอนตาซินเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ring girl ที่อังกฤษครับ ชุดสีเขียวเลยครับสีเขียวเหมือนสีป้ายทิฟฟี่อ๋อทิฟฟี่ครับอันนี้เป็นทิฟฟี่ครับ ทิฟฟี่แล้วข้างหลังเป็นแอนตาซินครับ เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นและมีพลังครับ แม่ที่ไทยเราจะมีแบบนี้บ้างไหมฮะ น่าจะยากครับนะเพราะว่า โอ้ ยากครับนะผมพูดแค่นี้ <laughs> เอาละ เห็นกดติดตามก็ไลค์ก็แชร์ครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับนะครับ กด subscribe ครับ ซับต้นคลายใส่หอมแดงพริก ปลาทูครับต้มยำปลาทูร่อยแน่นอนครับผมจังหวะนี้ ช่องทางของ Facebook กด follow กดติดตามครับมาอะไรกันต่อครับ จังหวะนี้ ยกที่3ครับยกที่3ครับลุยกันต่อครับมัดซ้ายมาแข้งขวาครับชัดเข้าพางมาเดี๋ยว เดินเข้ามาทีบซ้ายมาแข้งขวาชัดเปรียเข้าให้ครับ1 2ครับ1 2 3 4ครับทางด้านของดอสันพยายามจะโต้มามัดซ้ายดอสันครับเดินบทเข้าไปอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วครับพรหมลิขิตแข้งขวาครับแหมเกือบจะเป็นบันเซียนครับ เหมือนแกเตะล่างให้เจ็บเตะล่างให้เสียสมาธิครับให้กันโมแต่กันล่างนะครับ1 2 3มาครับดอสันแข้งซ้ายจากพรหมลิขิตครับ แน่ยกที่3นี่แกเตะขามาตั้งแต่ยกแรกเลยครับพรหมลิขิตบุญโรจน์ครับจังหวะนี้ครับแข้งขวาครับนักชกจากอำเภอภาชีจังหวัดนครศรีอยุธยาครับ ว่าพลือครับน้องเบ้าแข้งขวาครับจังหวะนี้ครับศอกซ้ายพรหมลิขิตแหม่ศอกไม่ถึงครับแข้งขวาครับทีบซ้ายครับ พรหมลิขิต ตอนนี้ทางด้านของดอสันนี่พยายามจะหมุนโอเจอเตะจอขาครับโดนอัดเข้ามุมครับดอสันพยายามจะเตะขึ้นมา1 2ครับเจอจอขาจากพรหมลิขิตครับนี่ครับบุกให้พังฉัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้พังครับจังหวะนี้อย่าลืมล้ำครับอย่าลืมล้ำทางด้านของดอสันอย่าลืมล้ำคืออย่าประมาทอย่าเลิกครับแข้งขวาจอขาครับพรหมลิขิตแข้งซ้ายจอขาพรหมลิขิตดอสันเหมือนจะมีอาการพลือโชคครับดอสันโอเจอแข้งขวาบันเซียนครับถีบซ้ายครับจากพรหมลิขิตดอสันพยายามจะเตะแต่เหมือนจะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเจอจอขาให้ผ่านพังจากทางด้านของพรหมลิขิตจอขาผ่านพังจอขาไปดังเปรี้ยจ้ะว่าเตะดังเพลียโอ้เกือบฉายไปครับเจ้านี้เตะขาดังเพลียครับผมเตะขาดังเพลียมาครับว่าพลือครับดอสันดอสันว่าพลือครับดอสันเจอมาซ้ายพรหมลิขิตเจอเตะขาจากพรหมลิขิตดังเพลียเตะขาดังเพลียจากพรหมลิขิตเคขาโอ้โคนยางครับโอ้ไม่ใช่ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นบันเซียนครับในนี่โคนยางครับอันนี้ขึ้นบันเซียนเราแล้วครับเอาเสียนยังไม่หลุดครับเสียนยังไม่หลุดจังหวะนี้ครับจะโคนยางเข้าไปเดินเข้าหาโคนยางเข้าไปว่าพลือครับดอสันดอสันเจอโคนยางเข้าไปดอสันพยายามจะตอบโต้แต่ดอสันเหมือนจะไม่มีแรงครับดอสันเพลียงเสียแล้วครับเพลียงไปว่าเพลียงพรำผมจังหวะนี้เจอหมัดซ้ายครับเจอแข้งขวาครับดอสันเหมือนจะมีพลือโชว์หน่อยๆครับดอสัน พลือโชว์หน่อยๆเสร็จแล้วครับดอสันครับเดินเข้าหาผมจังหวะนี้มาครับว่าพลือครับเตะจอขาเข้าไปพรหมลิขิตทีบซ้ายพรหมลิขิตหมัดซ้ายพรหมลิขิตครับหมัดขวาพรหมลิขิตแข้งซ้ายจอขาเจอหมัดขวาจากดอสันเดินขวาดอสันสั้นหรือยาวยังไม่รู้ครับ1 2 3เจอจอขาพรหมลิขิตจังหวะนี้หมัดซ้ายหมัดขวาพรหมลิขิตแข้งขวาพรหมลิขิตทีบซ้ายพรหมลิขิตหมัดซ้ายพรหมลิขิตจอขาพรหมลิขิตครับทีบซ้ายพรหมลิขิตหมัดซ้ายพรหมลิขิต ขึ้นบันเสียนจากพรหมลิขิตครับโอ้ว่าเพลครับดอสันดอสันยังยืนอยู่ได้ครับดอสันดอสันเหมือนจะยาวครับเลยยืนอยู่ได้จังหวะนี้แข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายจากพรหมลิขิตจังหวะนี้อย่าก่อเชือกอย่าก่อเชือกถีบซ้ายครับดอสันแข้งขวาครับแข้งซ้ายจากดอสัน พรหมลิขิตเดินบทเดินอัดเข้ามุมครับเดินอัดเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไปหมัดขวาครับพรหมลิขิตแข้งขวาผางพรหมลิขิตจังหวะนี้ครับขวาผางพรหมลิขิตขวาขึ้นมาจากดอสันจังหวะนี้หมัดซ้ายครับแข้งขวาครับอ้าวลุยกันต่อน้องเบ้าแข้งขวาจากพรหมลิขิตครับผมจังหวะนี้มาครับชนะน็อกนักมวยไทยมาแล้วใช่ไหมชนะน็อกนักมวยไทยมาแล้วใช่ไหมแบบนี้โอ้แม้เวลาหมดยกที่3พอดีครับโอ้โห โดนอัดติดมุมเลยครับคุณผู้ชมครับ ผางเข้าให้ครับโอ้ ยังยืนอยู่ได้ครับ แม่ แต่ไม่รู้จะยืนได้นานแค่ไหนครับทางด้านของดอสัน เบอร์กันดี้ผู้นี้นะฮะ แล้วก็มี ring girl ครับ ไม่พลาดครับช็อตสำคัญ ring girl นะครับผม แน่และตา กล้องครับโอ้โห ตากล้องนี่ถ่ายโฟกัสตั้งแต่เท้าจะรดขึ้นหัวเลยนะฮะ ขอบคุณตากล้องครับ ตากล้องสุดยอดแมงแป้ตากล้องสุดยอดแมงแป้ครับ ให้คะแนน100 เต็ม 10ครับตากล้องจังหวะนี้ โฟกัสหน้าให้ดูด้วยครับอ้าวขอบคุณมากครับ หน้าตาสวยครับ หยกเทเซ่แล้วครับหยกเทเซ่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมจังหวะนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจังหวะนี้ ช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงครับ หอมแดงครับ ใส่มะนาวด้วยนะครับเพื่อความเปรี้ยวนะครับแล้วก็ใส่ปลาทูครับ Subscribe ใส่ต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับคุณผู้ชมครับ เอาลงไปลงไปลงไปพี่เบ้า ลงไปลงไปลงมาหมดเวลาแล้วเนี่ยหมดเวลาแล้วครับจังหวะนี้ นะครับมาดูกันต่อครับว่าจะทำยังไงครับ ยกที่4ครับเดินเข้าหาครับแข้งขวาฉัดขาดังเปรี้ย จังหวะนี้หมัดมาตามด้วยแข้งครับทางของ ดอสันแข้งขวาพรหมลิขิตฉัดดังเพลียแข้งขวาฉัดดังเพลียพรหมแข้งขวาฉัดเพลียแข้งขวาเข้าไปเพลียครับมันเจาะเข้าไปครับมาเจาะให้พังฉัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังครับแข้งขวาครับอ้าวไอ้กรรมการอะไรวะกรรมการมาห้ามหมัดขวาครับเอ้าโดนก่อนครับ อ้าวแต่กรรมการไม่นับก็โอเคครับน่าจะเป็นจังหวะเสียครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับอย่าลืมลำครับอย่าลืมลำเดี๋ยวหลับลืมครับจังหวะนี้ครับ แม่ เตะเพลินไปหน่อยครับมาแข้งขวาครับทางของพรหมลิขิตครับถีบซ้ายพรหมลิขิตถีบซ้ายพรหมลิขิตครับจังหวะนี้เดินเข้าหาแข้งขวาพรหมลิขิตถีบซ้ายพรหมลิขิตครับ ผมไอคนอังกฤษบอกว่านี่ปล่อยให้ดีใจเกอร์ครับจังหวะนี้แม่เมื่อสักครู่ครับถีบซ้ายครับพรหมลิขิต เข้ามาครับหมัดซ้ายเจอแข้งขวาพรหมลิขิตหมัดซ้ายมาทางของดอสันถีบซ้ายพรหมลิขิตครับเดินเข้าหาดอสันถอยถอยครับเดอสันถอยตะแมงแทงเมงแล้วครับจังหวะนี้ครับที่เอาเจอบันเซียนครับโอ้ยักหงายภายหลังนอนหงายแลวันกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวตั้งคุ้มเรียบร้อยหอยเสียบครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ช็อตเดียวครับ ช็อตเดียวครับโอ้โหเดี๋ยวนะฮะมีภาพช้าให้แลไหมครับ ไม่มีภาพช้าด้วยครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ครับจังหวะนี้ครับ ทำเองได้ครับ ดูนะฮะนี่ ปั๊บจังหวะนี้ครับ เขียบเดินมาครับเทคโนโลยีภาพช้าโดย YouTube ครับ แล้วก็มาที่ความเร็วในการเล่นครับ 2.5 ครับ โอเคครับมาดูครับภาพช้าครับ เทคโนโลยีโดยโค้ชเจครับจังหวะนี้ครับไปครับจังหวะนี้นี่ เดินเข้าหาทางด้านของพรหมลิขิตหมัดซ้ายดอสั้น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 หรือเปล่าเปล่าไม่รู้รู้ จังหวะนี้พรหมลิขิตขิดเดินเข้าหา หวดขวาขึ้นไปบันเสียนเสียนเสียนยักหงายหงายหงายผายหลังหลังนอนหงายหงายแลวันวันวัน กรรมการจะนับนับนับแต่กรรมการเห็นแล้วแล้วแล้วไม่ต้องนับโบกมือบายบายบายแยกย้ายสลายตัวตัวตัวดูอีกครั้งครั้งเพื่อความ สะสะสะใจใจใจว่ามันเป็นพันเป็นพันพรือครับเพียเขาให้ครับจังหวะนี้ครับเดินเข้ามาตูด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 จังหวะนี้นี่เดินเข้ามาครับหวดเพียเพียเพียเข้าให้เรียบร้อยเลยครับผมคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ โอ้ มัวแต่ระวังล่างจนลืมระวังบนครับกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบครับ ก็เป็นชัยชนะของท่านนั้นของ พรหมลิขิต บุญยโรจน์ครับ แหมไป สางแค้นให้นักมวยไทยได้นะครับ ก็มาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงใส่ต้มยำครับช่องทาง YouTube ในช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ นี่ครับ ไปชนะเอาถึงอังกฤษเลยครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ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  พรหมลิขิตบุญยโรจน์ครับโบกมือบายบายครับ